สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk นะคะ วันนี้นุ่นก็อยากจะมาทำพอดแคสต์เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของการไปเที่ยวนะคะ ว่า แบบมันดีจริงๆเหมือนที่แบบคนอื่นเขาพูดไหมหรือว่าเหมือนที่แบบ แบบอินฟลูต่างๆเขามาเล่าไหมนะคะ ตอนนี้นุ่นก็ได้เหมือนมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะคะ ที่บ้านเนี่ยคือรู้สึกว่าสถานที่อ่ะบางสถานที่อ่ะมันสามารถแบบทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นทำให้เราแบบคิดอะไรออกมากขึ้นนะทุกคนเหมือนแบบเหมือนตอนที่นุ่นอยู่บ้านอย่างเงี้ยนุ่นไม่เคยคิดว่า เขาเรียกว่าอะไรคือมันเหมือนเวลาเราอยู่บ้านแล้วเราก็ไปทำงานมันเหมือนแบบบ้านกับงานมันก็แบบติดติดกันนะทุกคนนึกออกไหมเพราะว่าเรากลับบ้านมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องไปทำงานอีกแล้วมันทำให้เราแบบคิดถึงแต่เรื่องงานพอเรามามาที่ที่แบบว่าเราพักผ่อนจริงๆแล้วมันก็ไกลจากแบบที่ทำงานอะ มันทำให้เราแบบว่า รู้สึกแบบ เขาเรียกว่าไงมันรู้สึกสงบอะเออรู้สึกสงบจิตสงบใจนะคะแล้วก็เหมือน ทำให้เราอะนึกถึงแบบ ideal day วันในอุดมคติของเราอะแล้วก็คิดถึงแบบว่าเราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆอย่างเขาใหญ่อย่างเงี้ยแบบมันเงียบมัน มันแทบไม่มีคนเลยทุกคนเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงคนอะได้ยินแต่เสียงแบบนกเสียงกบเสียงจักจั่นเสียงแมลงอะเออแล้วจะบอกว่าความหนาแน่นต่อ ตารางเมตรอะมันก็น้อยกว่าที่ระยองหรือว่าที่กรุงเทพที่เราอยู่มากๆไงเราก็เลยรู้สึกแบบ มันสงบมากอะคือถึงแม้ว่าเราอะจะไม่ได้แบบสงบจากภายในนึกออกไหมสู่ภายนอกอะแต่เราจะบอกว่า บางทีการสงบจากภายนอกอะมันก็เข้าสู่ภายในได้เหมือนกันบางทีเราวุ่นวายกับชีวิตมากๆอะ แล้วเราย้ายไปอยู่ในที่ที่เราแบบสบายใจหรือว่าแบบว่าที่ที่มันสงบสุขที่ที่มีธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย มันแบบชโลมจิตใจได้ดีมากอะทุกคน ด้วยความที่มันเงียบอะความเงียบอะทุกคนคือแบบมันออกจะบางคนก็อาจจะกลัวใช่ไหมแต่ว่า เอามาใกล้ๆดีกว่าเนาะ อืมแต่ว่าในความรู้สึกเราอะคือเวลาที่ทุกอย่างมันเงียบแล้วอะ มันเหมือนเราแบบ เราได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้นอะเหมือนเราแบบว่าเรารู้ว่าเรารู้สึกยังไงมันเหมือนเราเห็นตัวเองแบบได้ดีกว่าเดิมอะเทียบกับตอนที่เราอยู่ระยองใช่ไหมคือเราก็แบบวุ่นวายกับงานแล้วก็ต้องเจอคนเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบเวลาที่เราเครียดหรือเราอะไรเรามองไม่เห็นตัวเองอะเราเห็นแต่คนอื่นแล้วทุกอย่างมันก็มันก็เสียงดังมันก็วุ่นวายอะไรเงี้ยคือเราอาจจะเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟเกินอะนั่นแหละแต่ว่าพอเราได้มาอยู่แบบเงียบๆทุกคนเราโคตรแบบมีความสุขเลยอะแล้วแบบเราจะบอกว่ามันไม่มีอะไรที่มีความสุขมากกว่าความสงบสุขอะนึกออกไหมในทางแบบว่าในทางความสุขที่เราเคยเจอในชีวิตอะคือตอนเนี้ยในมันในวัย <laughs> ก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะทุกคนแบบว่าในวัยยี่สิบแปดอะ จะบอกว่าความสงบสุขเหมือนเป็นความสุขที่สูงที่สุดเท่าที่เราเคยเจอแล้วอะแล้วบางทีเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเวลาเราสงบสุขอะทุกคนเราแบบ เราไม่อยากจะออกจาก state ของความสงบสุขอะนึกออกไหมแต่จริงๆอะการที่เราไม่อยากออกอะมันก็เป็นความทุกข์อีกอย่างหนึ่งนั่นแหละคือเราก็ไม่อยากจะแบบ เออต้องกลับไปทำงานหรือว่าอะไรเลยอะคือมันมีความสุขมากโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่แบบอยู่ในธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเองกินข้าวกับพ่อแม่แล้วก็แบบ นั่ง ปล่อยจอยอะทุกคนเข้าใจไหมคือเราไม่จำเป็นต้องแบบวิ่งเพื่อเป็นอะไรอะ เพื่อที่เราจะมีคุณค่านึกออกปะเพราะว่าอยู่ที่นี่คือเราไม่ต้องทำงานอะไรขนาดนั้นไง เราก็เลยรู้สึกแบบมัน happy มากอะ เออ นั่นแหละ อันเนี้ยก็เป็น อันนี้เป็นแบบเคสที่ว่าถ้าเราเจอสถานที่ที่มันใช่สำหรับเราอะ เราก็จะรู้สึกแบบสงบสุขได้ทุกคนนึกออกปะสิ่งที่เราต้องการจะสื่อก็คือ มันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่แบบว่าในชีวิตเราที่มันแบบทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา แล้วการที่เราเปลี่ยนสถานที่แบบจากที่เราอยู่บ้านอะไรเงี้ยเรามาอยู่เขาใหญ่ มันก็ทำให้เราแบบ มันเปลี่ยนข้างในเราอะนึกออกไหมด้วยด้วยความที่แบบสถานที่อะมันมีอิทธิพลกับเรานะทุกคนมันไม่น่าเชื่อจริงๆเราพูดอย่างนี้เลยจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นที่ที่เราสบายใจหรือว่าแบบว่ามันสบายมันแบบเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเราไม่ต้องแบบพีซใครเราไม่ได้ไปกับแบบกลุ่มที่แบบว่าใหญ่ๆหรือว่า แบบ เราอยู่กับครอบครัวที่เราสบายใจอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ในบ้านที่แบบไม่มีอะไรเราแบบสบายใจอะไรเงี้ย คือมันก็จะเป็นที่ที่แบบเป็น safe zone มันเหมือนแบบเราไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนแต่จริงๆแล้วอะในสมองเราอะคือแบบมันปิ๊งไอเดียได้แบบเร็วมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรามีเวลากับชีวิตเรามีเวลาได้หายใจจริงๆอะเออ อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เราได้ออกมาข้างนอกนะคะ ซึ่ง อ่ะ ขออนุญาตดูโพยสักครู่นะคะ ซึ่งหลักๆเลยอ่ะก็คือได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับแบบอากาศที่มันแบบเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ก็นอนหลับได้แบบเนี้ยทุกคนมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งจริงเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะที่นุ่นจะบอกว่าการเดินทางหรือว่าการไปเที่ยวอ่ะมันทำให้เรารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือการรู้ ข้อเสียของเราแบบว่าจริงๆอ่ะทุกคนแล้วก็รู้แบบ ขั้นของความอดทนของเราอะว่าเราอดทนได้มากแค่ไหนด้วยความที่เราอยู่บ้านที่แบบสบายเวลาที่เราอะไปเที่ยวใช่ปะ เราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็ต้อง เราก็ต้องเหมือนช่วยเหลือกับคนอื่นด้วยใช่ไหมที่ที่ไปกับเราอะไรเงี้ยบางทีก็แบบช่วยถือกระเป๋าถือนู่นถือนี่ใช่ไหม แล้วก็ บางทีมันก็ต้องแบบมันก็เหนื่อยอะทุกคนคือแบบไปต่างประเทศบางทีเรา ต้องยืนนานเดินนานอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราอะหงุดหงิดทุกคนมันทำให้เราเห็นแบบตัวเองในเวอร์ชั่นแบบอื่นๆอะคือมันทำให้เรารู้ตัวมากขึ้นอะว่าเรามีความอดทนมากแค่ไหนเหมือนการที่แบบ เหมือนการที่เรากินเหล้าอะเออแล้วเราแบบว่ารู้ว่าเราจะเมาเมื่อเรากินไปสามขวดอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือไม่ใช่ความจริงนะทุกคนเพราะเราไม่ได้กินเหล้าเออแต่ว่า แต่ว่าการเที่ยวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วมันทำให้เราอะ เห็นถึงข้อเสียของตัวเองอะแล้วก็ความอดทนว่าเรามีขีดสุดมากแค่ไหน เวลาไปเที่ยวครั้งต่อไปหรือว่าแบบเวลาอยู่กับคนอื่นอะเราก็จะระวังตัวมากขึ้นไง คือเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเหนื่อยขนาดนี้นะเราจะเริ่มหงุดหงิดแล้วเออเราก็จะแบบพยายามทำตัวให้ไม่เหนื่อยหรือว่าแบบเออพยายามแบบนึกออกไหมบอกตัวเองว่าเอออย่าไปหงุดหงิดใส่ใครนะอะไรเงี้ยแบบเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนอื่นเวลาเราไปเที่ยวอะเราก็บางทีเราไปกับทัวร์เราไปกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบมีความอดทนนิดนึงนั่นแหละอันนี้ก็เป็น จะบอกว่าเป็นข้อดีก็ได้นะ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งอะก็คือ อีกอย่างหนึ่งอะที่สำคัญเลยอะก็คือแบบ คือเหมือนเราอยู่ประเทศไทยเราสบายมากทุกคนจริงๆแต่ถ้าเราไปต่างประเทศอะมันจะลำบากอืมนั่นแหละยิ่งประเทศที่เจริญแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราไม่มีรถไม่มีอะไรเงี้ยมันลำบากทุกคน มันจะทำให้เราอะ เห็นถึงความเห็นแก่ตัวของแต่ละคนมากขึ้นทั้งตัวเราแล้วก็แบบว่าเพื่อนร่วมทริปด้วยอะเออ นั่นแหละ มันมันก็ออกแนวจะเป็นแบบว่าแบดแบดนิดนึงอะ ซึ่งแบบเหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นตอนที่เราอะอยู่ประเทศไทยทุกคนคือแบบในความที่เราอยู่แบบคอมฟอร์ z โซนอะเราจะไม่แบบ หงุดหงิดหรือว่าแบบ เออแปลกๆอะนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเราอะตกลงไปอยู่ในความลำบากหรืออะไรเงี้ยบางทีเรา เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละเราก็จะหงุดหงิดเราก็จะอะไรเงี้ยรำคาญง่ายอย่างเงี้ยมันก็จะ เห็นตัวเองในแบบนั้น <laughs> มากขึ้น อืม แต่จริงๆก็แบบว่าต้องฝึกฝนในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรควบคุมอารมณ์มากขึ้นน่ะนึกออกปะเขาเรียกว่าอะไร ฝึกความอดทนในการที่ได้ไปต่างประเทศสรุปบางทีการไปต่างประเทศอะมันก็เหมือนไปทรมาน <laughs> บางทีมันก็เหมือนไปทรมานบางทีมันก็สนุกนะทุกคนคือแบบ คืออีกอย่างหนึ่งอะ อีกอย่างหนึ่งที่เราอะคิดนะก็คือมันอะทำให้แบบ เราต้องหัด แบบปล่อยวางความคาดหวังทุกๆอย่างเลยอะ คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าทริปเนี้ยมันจะดีหรือว่ามันจะแบบสนุกหรือว่าไม่สนุกคือยิ่งเราไปคิดว่าเอ้ย ถ้าเราไปคิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องสนุกมากแบบเหมือนที่เราดูใน YouTube หรือว่าใน TikTok มา มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเลยทุกคน บางทีมันก็แบบส่วนใหญ่มันจะเหนื่อย แล้วก็แบบอาจจะลากกระเป๋าก็ได้ แต่ด้วยความที่เราคาดหวังอะเราก็จะผิดหวังอย่างรุนแรง นั่นแหละ มันจะทำให้เราหงุดหงิด อืม แล้วก็รู้สึกไม่ดี นั่นแหละ คือหลายๆครั้งอะที่เราอะแบบ อ่าที่เราไปกับคนอื่นเลยอะที่ นึกออกไหมที่ไม่ใช่แบบครอบครัวหรือว่าพ่อแม่เราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ ปล่อยจอยเลยทุกคน คือหมายถึงว่า อย่าไปคาดหวังอะไรเลยว่าเอ้ยห้องมันต้องดีนะ หรือว่าแบบเฮ้ยคนมันต้องทำดีกับเราอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลาไงเออแล้วพอเราแบบ ปล่อยจอยไปแล้วคืออะไรก็ได้อะคือเป็น feel อะไรก็ได้จริงๆ ไม่งั้นอะแบบเราจะไม่สนุกทุกคนอืม อันนี้ก็คือการท่องเที่ยวสอนให้เรารู้จักการปล่อยวางความคาดหวัง ซึ่งแบบ เขาเรียกว่าอะไร คือในชีวิตปกติของเราอะทุกคนมันจะเป็นแบบ แบบแผนไง ทุกอย่างก็คือมันจะซ้ำๆ เหมือนว่าเราไปทำงานกินน้ำแบบนึง คือแบบเหมือนเราไปทำงานใช่ไหม หรือว่าเราไปโรงเรียนอะไรเงี้ย เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออเราไปโรงเรียนเราต้องเจอใครเราเจอเพื่อนคนนี้เจอครูคนนี้แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกอย่างอะมันจะอยู่ในการควบคุมของเราในระดับหนึ่งอะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมเออ แล้วเราแบบอยู่ในเลเวลไหนอะไรอย่างงี้คือเราแบบคือเรารู้แล้วอะนึกออกไหม อะ แต่ว่าเวลาที่เราแบบไปเที่ยวเงี้ยกับใครบางคนที่เราแบบอาจจะไม่รู้จักเลยอย่างตอนที่เราแบบไปเที่ยวแบบงานสานสัมพันธ์ วาย อี ซี ใช่ไหม วาย อี ซี อะก็คือชมรมแบบนักธุรกิจรุ่นใหม่วัยเยาว์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบลูกเจ้าของธุรกิจหรือว่าแบบคนที่สร้างธุรกิจมาเองแต่ว่าอายุไม่ถึงที่เขากำหนดไว้อย่างเช่นแบบสามสิบห้ามั้ง อืมของแต่ละจังหวัดก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าบางจังหวัดแบบเหมือนคนน้อยไงเขาก็แบบอาจจะอยากได้แบบคนเข้ามาเข้าร่วมสมาคมเยอะอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบปรับเป็นสี่สิบปรับเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบรุ่นแบบวัยเยาว์มากกว่าหอการค้าที่เป็นสมาคมแบบนักธุรกิจแบบรุ่นเดอะอะไรอย่างนี้เวลาที่เราไปอย่างเงี้ยคืออย่างแรกคือเราอะไม่รู้ว่าห้องที่เราจะเจออะมันจะดีไม่ดีทุกคนคือแบบมันคาดเดาได้ยากนะคะเพราะบางทีเราดูในแบบ Google Map มันก็เราก็เห็นเป็นรูปอะเออแต่เราก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกเพราะว่าเราแบบว่า เราต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนึกออกไหมแล้วแล้วด้วยความที่เราอะแบบ เราก็ไม่ได้ไปหลายจังหวัดมากหรอกแต่ว่าเราก็เคยเจอที่มันดีแล้วมันก็แบบอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะแบบแนวเก่านิดนึงนั่นแหละมันก็ทำให้เราต้องปล่อยวางเรื่องว่าห้องมันจะเป็นยังไงเพราะว่า เหมือนเราไป เราก็มันไปหลายคนมากๆกับทุกคนในงานสานสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ย เออพอมันไปหลายคนอะบางทีอะห้องมันไม่พอใช่ป่ะเราก็ต้องไปนอนอีกโรงแรมหนึ่งที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอะแบบ บางทีเราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอกับใครบ้างอะเพราะว่าในงานสานสัมพันธ์อะบางทีมันมีคนเยอะมากอะจากต่างจังหวัดที่เราไม่รู้จัก นั่นแหละแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าเอ้ยแต่ละคนเป็นยังไงใช่ไหมมันก็คือการที่เราต้องเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆมากขึ้น <laughs> เออยอมรับแบบว่าแล้วก็ลองคุยกับคนใหม่ๆแบบว่า enjoy บางทีแบบว่า สถานการณ์อะไรแบบอาจจะไม่เป็นใจอย่างเช่นฝนตกฟ้าร้องอะไรเงี้ย คือมันคาดเดาอะไรได้ยากมากทุกคนแบบแล้วเราไปในสถานที่ที่แบบต่างจังหวัดที่เราไม่เคยไปอะเออเราชอบเรื่องในที่ที่เราไม่เคยไป นั่นแหละมันเลยแบบว่าต้องปล่อยจอยไปทุกอย่าง พอเราไม่คาดหวังกับมันนะทุกคนไม่ว่าเราจะได้แบบหนึ่งได้สิบได้ร้อยอะมันก็คือได้ไงทุกคนแต่ถ้าเราไปตั้งความคาดหวังไว้ที่ร้อยอะแล้วเราได้แค่สิบอะมันจะติดลบเก้าสิบไงเออมันจะเป็น feel นั้นจริงๆ นั่นแหละแต่ส่วนใหญ่อะเออแบบพอเราเริ่มไปหลายๆครั้งเราก็จะเริ่มแบบพอรู้แล้วว่าอะคนที่ วาย อี ซี เขาจะเป็นแบบประมาณนี้ feel นี้อะไรเงี้ยก็คือเขาก็ดีอะ แต่บางทีเราก็แบบไปเที่ยวกับแบบว่ากลุ่มคนที่เราแบบเคยรู้จักปกติ อ่าเป็นเพื่อนเราเป็นอะไรเงี้ยญาติอะไรเงี้ย เราไป แต่แต่ตอนที่เราอยู่ที่ไทยอะมันก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนที่เราอยู่ต่างประเทศบางทีมันก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่แบบเวลาที่เราเจอปัญหาหรือว่าอะไรด้วยความแบบเหนื่อยด้วยความหงุดหงิดอะ <laughs> บางทีก็มีแอบนอยนะทุกคนมันก็ไม่ใช่ว่าเออ เราปล่อยวางได้ทุกอย่างอะไรขนาดนั้นแต่พอด้วยความที่เราแบบบางทีเราเหมือนไปกับคนที่เรารู้จักอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ปะคือเราก็เหมือนรู้ว่าเออเขาเป็นคน ดีนะ <laughs> อะแล้วก็ประเมินเขาไว้เรียบร้อยนึกออกไหม evaluation time ประเมินเรียบร้อยแต่พอไปจริงๆอะอ้าว บางทีมันก็มีแบบมีนอยกันนะมีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกผิดหวังเออแต่ก็เอาจริงๆมันก็ไม่เป็นไรอะทุกคนเพราะว่า แบบมันก็ผ่านไปอะนึกออกไหมแบบว่าด้วยความที่เรา ไปเจออะไรที่มันเหนื่อยๆ เราก็แค่เหนื่อยอะเออแล้วก็แบบว่าบางทีเรากลับมาเราก็ต้องเคลียร์ใจตัวเองด้วยนะว่าแบบเออทำไม เราต้องแก้ตัวให้คนอื่นด้วยนะไม่งั้นเราจะไม่สบายใจ เราก็ต้องเคลียร์ใจตัวเองว่า เออทำไมคนนึงคนอื่นเขาถึงทำแบบนั้นน่ะเออถ้าเป็นเราถ้าเราเป็นเขาเราก็อาจจะรู้สึกแบบแย่เหมือนเขาหรือเปล่าเนาะเออเราก็คงเข้าใจได้แหละที่เขาทำแบบนั้นอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเออเขาอาจจะเป็นเมนหรือเขาอาจจะแบบว่า เอออารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย ประมาณนี้ทุกคน เออ เนี่ยก็คือสิ่งที่ได้จากการไปเที่ยวจริงๆ แล้วอะไรรู้ป่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ โอเค อย่างที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้อาจจะสามหรือสี่เนี่ย ก็คือ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทำให้เราอะเลิกสงสัยว่าแบบ ถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศแล้วแบบชีวิตเราจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย สรุปเป็นไงชีวิตก็เหมือนเดิมเราก็คนเดิมนะคะมันแค่ให้แบบความรู้สึกอะไรที่ต่างออกไป แล้วก็ คือมันว่าไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าบางทีการที่เราไปต่างประเทศแล้วเราแบบได้เจออะไรที่มันแบบจึ้งหรือว่าเปลี่ยนมุมมองอะไรเงี้ยหรือเราแบบเห็นโอกาสอะไรบางอย่างอ่ะมันก็อาจจะทำให้ชีวิตเรามันเปลี่ยน ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราอ่ะก็คือเราก็รู้สึกว่า เราก็ยังเป็นคนเดิมอะเหมือนเราแบบ เราแบบเป็นคน อารมณ์หงุดหงิดเท่านี้ถ้าเจอสิ่งนี้เราก็ยังเป็นแบบนั้น นั่นแหละ มันทำให้เราเลิกสงสัยว่าเออ คือบางทีอะเราอะไม่ต้องเปลี่ยนประเทศที่เราอยู่นะคะเราเปลี่ยนตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย พอเราเปลี่ยนตัวเองแล้วเราดีขึ้นใช่ไหมไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนอะมันก็ดีนึกออกไหม <laughs> เออ มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราสังเกตมาหลายคนแล้วที่แบบ ทั้งชีวิตอะทุกคนบางคนแบบว่าอยากจะไปต่างประเทศอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราได้ไปเหมือนชีวิตเรามันจะเปลี่ยนไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้ไปแล้วอะมันทำให้ เลิกสงสัยหรือว่าลังเล นึกออกไหมว่าสิ่งที่เราเป็นที่แบบสิ่งที่เราอยู่ประเทศไทยมันดีแล้วหรือยังมันจะทำให้เราพอ พอเราแบบเลิกสงสัยว่าเออถ้าเราไปต่างประเทศถ้าเราย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยอย่างเงี้ยเป็นไงมันจะดีขึ้นไหมพอเราเลิกสงสัยเราก็จะกลับมาโฟกัสกับการที่พัฒนาตัวเองที่ประเทศเดิมนะคะ พอเรา ดีขึ้น เราไปไหนมันก็ดีอะ แค่นั้นแหละ เราจะบอกว่าบางทีความสงสัย หรือว่าความลังเลอะไรเงี้ยคือเป็น อุปสรรคที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนแล้วอะ คือเวลาที่เราแบบสงสัย ลังเลแล้วเราไม่ทำอะ แล้วเราก็อ้างว่าเอ้ยเพราะเราไม่เคยไปต่างประเทศเราเลยไม่รู้เหมือนคนนั้นเราเลยไม่ได้ทำเหมือนเขาอะไรเงี้ย อะแล้วมันก็จะกลายเป็นข้ออ้างที่ว่าเออการที่เราไม่ได้ไปต่างประเทศอะมันทำให้เรา ไม่ได้รู้อะไรบางอย่างเออ <laughs> อะไรเงี้ย ดูลึกลับ แต่จริงๆแล้วอะ อืมมันก็แค่ทำให้เราเลิกสงสัยนั่นแหละ ว่า พอเราไปแล้วมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไปแล้วเราก็รู้แล้วอ๋อ ประเทศนี้ก็เป็นแบบนี้ แล้วประเทศเราก็ดีแบบนั้นอะไรเงี้ยแบบประเทศเราก็ดีเหมือนกันนะนึกออกไหมเราก็จะรู้สึกแบบดีใจ ที่ได้อยู่กินกะเพราที่ประเทศไทย ต่อไป ข้อนี้ก็คือแบบสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยทุกคน คือแบบการที่เราไปต่างประเทศทำให้เราได้รู้ว่าเราควรดูแลตัวเองยังไงเวลาเราไปต่างประเทศอะนึกออกไหม อย่างเช่นแบบ เราจะต้องพกไดร์ไปแล้วแบบพก เออที่สระผมไปอะไรเงี้ยเพราะว่า เราจะรู้ตัวเองมากขึ้นอะว่า อะไรเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะไรเป็นจุดที่ทำให้เราหงุดหงิดอะพอเรารู้แล้วอะเราก็จะต้องกำจัดจุดอ่อน เสร็จแล้วมันก็จะทำให้การเที่ยวของเรามันราบรื่นขึ้น <coughs> อย่างเช่นแบบว่าเวลาที่เราไปเมืองหนาวๆเงี้ยเราก็จะต้องเอา Skintific หรือว่าแบบว่ามอยเจอไรเซอร์ไป แล้วก็ครีมครีมทาตัวแบบที่เราชอบเลยอะเพราะว่า เวลาที่เราไปต่างประเทศเราไม่รู้ว่าครีมมันอะ มันเป็นมีกลิ่นหรือเปล่าเพราะว่าเราเป็นคนแบบไม่ชอบกลิ่นหอมของ น้ำหอมอะไรอย่างงี้ไง นั่นแหละแบบ เออมันก็จะแบบเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้กับตัวเองไงเวลาที่เราไปอยู่ใน ประเทศที่แบบเราไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องเอาไปอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเราอย่างเช่นแบบเวลาที่เราไปต่างประเทศใช่ไหมแล้วเรา ไม่สามารถโหลดกระเป๋าได้เราต้องเอากระเป๋าไปด้วยเราก็ต้องแบบเอาของไปน้อยๆแล้วเราก็เอาแบบ เขาเรียกว่าที่เช็ดหน้าไม micellar pad อะ ไปด้วยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะคะเผื่อว่าใครที่แบบสนใจ เออแบบสมมุติเราไปสองคืนเราก็เอาไปแค่สองแผ่นใช่ไหมเราไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะมากเพราะว่าการที่เราไปเที่ยวอะแล้วเราต้องแบกของหนักอะมันไม่สนุกเลยทุกคนมันแบบมันเหนื่อยอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้อย่างรุนแรงเลยก็คืออันเนี้ยเป็นเพราะว่าเราอะไปเรียน รอหมาเห่าเสร็จก่อน อันเนี้ยเกิดขึ้นตอนที่เราไปเรียนที่ญี่ปุ่น แล้วเราก็เหมือนเห็นสภาพชีวิตของคนญี่ปุ่นใช่ป่ะว่าแบบ เขาดูแบบ มันต้องทำตามกฎเกณฑ์อะไรที่มันเป๊ะมากอะทุกคน แล้วเราแบบเคยไปค่ายค่ายหนึ่งที่เหมือนเป็นเป็นค่ายแบบดูแลเด็กอะไรเงี้ยเหมือนเป็นค่ายจิตอาสา แล้วเขาก็สอนเราพับผ้าปูที่นอนของญี่ปุ่นทุกคนคือแบบ ทุกคนเข้าใจป่ะว่ามันต้องสอนด้วยเหรอ การพับผ้าปูอะที่นอนมันก็แค่พับอะนึกออกปะ แต่คือ คนญี่ปุ่นอะแบบมันจะมีหน้าหนาวมากๆใช่ป่ะแล้วคือจะมี จะมีผ้าปูที่นอนหลายชั้นแล้วคือมันต้องพับแบบ แล้วเขาบอกว่าไงรู้ป่ะทุกคนคือเราอึ้งอะมันแบบ เขาบอกว่าควรจะพับให้ได้ประมาณแบบดีเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะ แล้วมันมีวิธีการพับที่แบบเป็นข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยแล้วแม่งยากด้วยนะเออ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ คือแบบเราต้องจริงจังกับชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ แบบแค่พับผ้าห่มเนี่ยนะมันต้องสอนเลยเหรอ เออแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบบางทีเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคนญี่ปุ่น เขาเหมือนไม่สามารถ express อะไรได้มากอะนึกออกปะแบบว่า เหมือนจะขำดังอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะ เออ แบบว่ามันดูมีความแบบ กดดันอะไรบางอย่างหรือว่าเก็บกดอะไรบางอย่างอะเออ ก็รู้สึกว่าแบบ ทำไมเขาถึง เขาถึงต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไม คนเราถึงต้องเกิดมาเจออะไรแบบนี้ด้วย เป็นคำถามที่แบบไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต นึกออกไหม เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าประเทศไทยมันก็สบายแล้วก็แบบ ไม่ได้แบบว่า ต้องถึงกับ ถามว่าทำไมคนถึงต้องเกิดมาเป็นแบบนี้อะนึกออกไหม มันไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่า มันทรหดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าเออ ทำไม คนคนเนี้ย ถ้าเขาเกิดที่ประเทศไทยอะเขาก็ต้องรู้สึกว่าสบายกว่านี้ใช่ไหมรู้สึกว่ามีความสุขกว่าเนี้ย แต่แค่เขาเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาก็อาจจะต้องโดนความกดดันจากสังคมเยอะขนาดนี้ เลยทำให้รู้สึกว่าไม่มีเหตุผลไหนที่ make sense เท่ากับเรื่องแบบ การแบบมีชาติภพอีกแล้วไงไม่มีเหตุผลอะไรที่คนคนหนึ่งต้องเกิดมาที่ประเทศนี้นอกจากว่าชาติที่แล้ว เขาทำอะไรบางอย่างที่มันเป็น condition ที่ทำให้เขาต้องมาอยู่ประเทศเนี้ย เออแล้วต้องเจอแบบเนี้ย การที่แบบเราทำดีอะไรบางอย่างจริงๆอะมันจะส่งผลกระทบจริงๆแล้ว แล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะส่งผลกระทบที่แบบอาจจะร้ายแรงนึกออกไหม ก็เลยทำให้รู้สึก in love กับเรื่องธรรมะมากขึ้นนิดนึง นั่นแหละ ก็คือมันทำให้เราเห็นในด้านแบบดีมากแล้วก็แบบ กลางๆ แล้วก็ไม่ดีอะไรเงี้ยของ ของตัวเราเองของแต่ละสถานที่มากขึ้นอะทุกคนนึกออกไหม แบบ บางที่มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีจริงๆนะ อืม แต่อย่างแบบว่าอย่างมาเขาใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเจอแบบแต่ป่านึกออกปะเจอแต่ต้นไม้เจออะไรเงี้ย มันเหมือนเราไม่ต้อง แบบชิงดีชิงเด่นกับใครไง นึกออกปะเวลาเราอยู่กรุงเทพโหเราแบบว่า เจอคนมากมาย อืมแต่อยู่เนี่ยไม่มีไม่มีใครให้เราต้องเปรียบเทียบหรือว่าเออ ต้องทำตัวแบบเด่นกว่าใครบางคนหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็สบายใจไปอีกแบบหนึ่ง ก็คือจะบอกว่า ใครที่เครียดหรือว่า ไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็ลองหาที่เที่ยวที่แบบผ่อนคลายแล้วก็ไปกับคนที่แบบสบายใจหรือว่าถ้าเราไม่มีคนที่สบายใจเลยก็อาจจะแบบไปคนเดียวแต่ว่าปลอดภัยปลอดภัยคิดว่ามันช่วยจริงๆมันมันเยียวยา อะไรบางอย่าง แล้วใครที่แบบไปเที่ยวแล้วได้เรียนรู้ข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์แบบว่าเป็นความคิดเห็นกันมาได้ นุ่นก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเออมีใครเขาเปลี่ยนชีวิตได้เพราะว่าเราไปเที่ยวไหม <laughs> เออนอกจากแบบว่าตังค์หมดอะไรอย่างนี้ ถามว่าแบบว่ามันคุ้มค่ากับการเสียเงินไหม ก็เราก็รู้สึกว่า ก็คุ้มค่านะแบบว่าประสบการณ์อะเราไม่มีอะไรที่เราอยากกลับไปแก้เพราะว่า พอเราได้พอเราได้ผ่านมันไปนึกออกป่ะเราก็จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างอยู่แล้วไงในทุกๆวันที่เราแบบได้ผ่านไปอะไรเงี้ย ก็คือมันก็คุ้มค่าแต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยกับการเที่ยวเยอะเกิน ก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเงินด้วยแหละแล้วก็เหนื่อยร่าง <laughs> ก็ต้องพักบ้างอะไรอย่างนี้ ก็คือ นั่นแหละพอเราเที่ยวจนถึงจุดหนึ่งอะที่เรารู้สึกแบบ เราเหมือนเราได้รู้อะไรบางอย่างแล้วอะเราก็จะรู้สึกอยากพักเอออยากอยู่บ้าน เฉยๆอะไรเงี้ย เออหรือว่าแบบมาเขาใหญ่มาที่บ้านเราอะไรอย่างงี้มันก็มีความสุขแล้วอะ อืมเพราะว่าจริงๆแล้วว่า ความสุขที่นั่นแหละที่สุดก็คือความสงบในจิตใจของเรานั่นเองไม่ว่าเราจะแบบอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยถ้ามันทำให้เราแบบ จิตใจสงบแล้วก็มีความสุขอะอืมบางทีเวลาแบบว้าวุ่นเหมือนทอร์นาโดแล้วเราไป เที่ยวเราไปเจอสิ่งที่มันว้าวุ่นกว่ามันก็ทำให้จิตใจเราสงบได้เหมือนกันทุกคน แบบ <laughs> นั่นแหละไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะ มันก็ดีสำหรับเราทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันเหมือน มันมาสอนเรามันมาสอน จิตใจของเราไงให้แบบว่า ดีขึ้นอะ อืมแต่แบบบางทีการที่เราอยู่บ้านแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยบางทีเรา อยู่ในคอมฟอร์ z โซนของเรามากเกินไปเราไม่เห็นสิ่งที่แบบมีคุณค่าในชีวิตเราต้องไปเจอสิ่งที่มันไม่ดีก่อนเราถึงจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ดูเวอร์นะทุกคนแต่ว่ามันคือแบบความจริงถ้าใครที่ เออลองไปต่างประเทศแล้วจะรู้ว่าเอออาหารไทยอะก็อร่อยที่สุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ขอให้ทุกคนแบบว่าได้มีความสุข แล้วก็มีความสงบกับการ อยู่บ้าน แล้วก็ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ต่อไปนะคะทุกคน ฝากติดตามกันด้วยนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย